กล้ามเนื้อทับเส้นประสาท ปวดสะโพกปวดจี๊ดตัวนี้สิยูนิออยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้นคืออาการตอนนี้คือมันเหมือนคนปกติเลยครับ ชื่อบอลนะครับอาชีพเป็นเทรนเนอร์อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาทปวดสะโพกร้าวลงไปถึง ต้นขาด้านล่างตรงถึงข้อเท้าจะรู้สึกเหมือนว่าโดนไฟฟ้ามาช็อตตรงสะโพกเลยครับแล้วก็จะรู้สึกเหมือนปวดจี๊ดนานๆเวลาเรายืนหรือว่าเราเดินเรานั่งอย่างเงี้ย แต่พอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราต้องแบบลงไปนั่งก่อนเพื่อให้เหมือนกล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วกลับมายืนใหม่ส่งผลกระทบยังไงล่ะครับถ้าเป็นเทรนเนอร์อย่างผมเนี่ยเวลาเราสอนลูกค้าเนี่ยเราจะยืนนานมากเวลาเราสอนเนี่ย เราจะรู้สึกปวดจี๊ดตรงสะโพกจุดเดียวเลยพอเราไม่ได้นั่งหรือว่าไม่ได้ยืดเนี่ยมันจะเริ่มลามลงไปถึงข้อเท้าชาเท้าชาไปเลยนะครับจริงๆอาการนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นแค่คนทำงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแค่เรายืนนานๆเรานั่งหรือว่าใช้กิจวัตรประจำแบบซ้ำๆก็เกิดอาการได้วิธีรักษานะครับผมก็คือเหมือนว่า ผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอลูกค้าชื่อพี่บอสที่เป็นลูกค้า train ของผมเนี่ยก็คือเหมือนว่าเรายืนสอนเขาใช่ไหมครับแล้วก็สอนได้สักนาทีนึงเงี้ยเราก็ต้องลงกลับไปนั่งทับลูกเทนนิสใหม่แล้วที่บอสเหมือนเห็นเราลุกนั่งลุกนั่งบ่อยก็เลยแบบเป็นอะไรถามอาการมาแล้วก็บอกเขาไปว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นแบบนี้นะ ปวดสะโพกนะกล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะเขาก็เลยแนะนำมาว่าตัวนี้สิยูนิออยกินแล้วดีขึ้นเลยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดคืออาการตอนนี้คือมันเหมือนคนปกติเลยครับออกกำลังกายได้ปกติเหมือนเดิมครับผมไม่ได้หงุดหงิดเวลายืนตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้ว
โอเคครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบอลนะครับที่เป็นโค้ชเทรนเนอร์ส่วนตัวของพี่บอสไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วโรคนี้นะครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่แบบอายุเยอะนะครับวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลย เราจะเห็นนะครับว่าเทรนเนอร์ดูแข็งแรงมากก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยืนนานๆอย่างเดียวก็ได้สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศปัจจุบันนี้นะครับนั่งนานนั่งในท่าเดิมนานๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับก็สามารถเป็นโรคนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีอาการดังกล่าวอยู่นะครับสามารถที่จะทักเข้ามารับคำปรึกษาได้เลยนะครับสวัสดีครับ